คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อีกไหน
สิออกมา สองสองไปใส่กระต่ายแล้ว
อย่าเมื่อย ของมากสู้ ของมากได้เนี่ย
อ่ะเขย่าเลยเจ๊
เอา
เขาจะเอาดีหรือว่าเกม
<laughs>
หนึ่งสองสาม
อันนั้นออกยังวะ
หนีบ่รอดดอกหนึ่งสองสาม
หากับสองมาก่อนโดนไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่
ที่เป็นอย่างนั้นธรรมดำแต่ข้างในมันหยาดำ
ห้า
หกเอียวให้แน่
หก ไป
ดำโผดำเหลือ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ผมว่ามากแล้วดำดำแดง
มักต่ำมักสูง
นี่เราก็จะลงหกหกสูงอีกแล้ว
เออ อืม
ตานี่ขายหกกันนะ
เอาเลยมันมีหกนะเอา
ไหลแรดจังสิ
ได้แดดบ่
เจ๊อย่าใช้ว่ากันนะเจ๊เด้อ
เอาไปเลย
เออเอา
คันคอยเอาอ่ะ
เอาไปเลยนะ
นี่นะ หกสูงหกสี่หกห้าเต็งหก บ่เอาไอ้ตัวหาเนี่ยหาสี่กับเต็งหาบ่เอา
อืม
ขายหกอย่างเดียวเลยนี่ มาใส่ผ่าปากตัวเต็งเต็งต่ำ
เปลี่ยนกันจ่ายดิ
อืม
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 บ่ได้เปลี่ยนนะ ตัวเต็งเต็งต่ำนะวิ่งเอียวอย่างเดียวเลย ตัวนี้บ่ส้นนี่บ่เอาแล้วตัวมีเอียวนี่
ผ้าปากบ่
อ่ะ ผ่าปากเต็งต่ำห้าสี่กับเต็งห้าไม่ได้เอา
สองอันเลยเดียว
อืม เอาเปิด
เดี๋ยวรถนี่มันไหลยัง
หรือผู้รับเหมาสิเอาไปอยู่ที่เดิมกับบ่เป็นอย่างเด้อ
โอ้โหแล้วผ้าปากยังใบมันบ่ได้นะเพราะเอาแต่ตัวเต็งเนี่ย
อย่างละครึ่งอ่ะ
ว่าเอาแต่ตัวเต็งเนี่ย
อย่างละครึ่งอ่ะ
เอาแต่ตัวเต็งต่ำเนี่ย
เออโอเค
5,000ใส่หกสูง
อืม
บ่เอามันวะ
อืม
เอาไว้คือเอา
เอามาเบิดเลย
นะ
เอาไปหมดเลยเอาไปยัง
อืม เดี๋ยวของฉันก็เหลือแต่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้
เขาเจ้าเดียวนี่ตัวไม้เนี่ยเอาเดียวไว้นี่แหละ
เออแผลนี้บ่ได้เอาแผลใหม่
เอาไว้ให้เจ๊จ่ายนะเออ
เอา เอาเปิด
ตาม 5,000
เจ้าจะจ่ายไปไปจ่ายอันนี้
เออโอ้ย จ่ายยังไงล่ะเนาะ
สาม
มันก็มาเอี้ยวรถนั่นเรียบร้อยพาปาก
สี่
มา
ตามใจเสียตาม
กินไปนี่เจ้นี่ตอนนั้นนะมาข่อยขายหกเหรอ มา ไม่ไปนี่
ทำงานร้านทำงานเออ
เออ
อืมนอนกับเจ๊กินไปเลยมันบ่มี
มันสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อย่างละเจ็ดหนึ่งสอง
ไม่ได้แทงสี่ มากินแล้ว เสียหมื่นหนึ่งตัว
สามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอากินไปนี่
ยังเสียอยู่
กินไป
แค่นี้นะ
แค่นี้ล่ะ21,000จ่ายมาอีก 21,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่หลายหรอก อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
โน้ได้กำไร
น่ะ
อืม
อยู่
ยังได้อยู่
โอ้ยคันข่อยเมาบ่ได้เจ้าแห่งสิบ่ได้จับแบเงินดอก
โอ้ย
คันข่อยเอามาเบิด <laughs> บ่ได้แบเงินให้เขาเจ้าเบิ่งเลย
ทางคุณนะเด้อ
สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
เอาคนละบ่
ก็ไม่ได้ไหวใช่ไหม
อันเอียงนี่
ตำเดี๋ยว5,000
เออตามเจ้า 5,000
เออแมนข่อยลืมตัวนี้
ลืมบ่
เอียง
ข่อยเกือบลืมตามเพิ่น
เจ้าก็ลืมเป็นคือกันดิ
เอา
บ่โกง
ลืมเป็นแล้วเนาะเพิ่น
เอาแต่น้ำโจมือ
ดอก
เอาไปยืดเนาะข่อยก็ลืมแล้ว
เห็นว่าบ่โกงดอกให้ว่าอะไร
เออเพิ่นเอาไปยืด
เอาแต่น้ำโจมือเด้
เออเออเอา
โกงบ่เป็นดอก
นะ
เขย่าเลย
จะลืมเนาะ
ลืมแล้วเนาะเพิ่นเอาไปยืดข่อยก็ลืมเลย
โกง
ไฮโลวงนี่ว่ามีโกง
เรียบเลย
โกงบ่เป็นดอก
พี่แต่ลืม
มีแต่ลืม
อย่าลืมพอ
ลืมเลยแล้วเลย ก็กล่องไม่เสียคือเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บ่เคยลงหก
ไม่เคยโกงหรอกนะ
บ่เคยลงหกก็คือลงมาตาย
ใจเป๊ะๆ
หกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เสียงซียูซีอย่างน้อยไหม
แปด
สี่ติ
สอง หกกับสามหกกับสามพอ้
เย สี่เอียวเลยเด้
บ่เคยลงหกก็ลงมาตาย
ห้าสี่เอียว
เสียวซีอย่างวะ
จะเต็งหกกับสามติ
หนึ่งสองสามสี่
ทั้งเต็งทั้งโดดนั่นแหละ
กดโทรศัพท์ให้มันหนีก่อน
สี่เอียว สาม
ที่สุด
สี่เอียวหนึ่งเอีย
เต็มแล้วหา
จะไปเด็กใครอยู่
ว
สีลงหยัง
ที่หกกันเลย
สี่สองเลย
ติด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 
สี่เอียวสี่สามสี่สองเปิดเรียกหน่อยเมื่อกี้
อ่ะเปิดเลยตอนนี้ข่อยว่าอยากหรอก
เปิด
หกวะ
เจ้าก็หอนมืออีกแล้ว
เอาละบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10,000
เอาไว้นะ
ของข่อยเอาละบาทนี้พากันยักทั้งสองบาทนี้สิบ่โดนซะบ่บาทนี้
เอาไปแล้วบัดนี้พระเอกกับคนสวยกับคนโดมาจาก
บ่โดนซะบ่บ่หกกับสามเลย
แผนกยักเนาะเคยยักยักเจ้าน่ะ
8,000บ่
8,000 ตอน
ลงอย่างนะ
ใส่อะไรดี ใส่ห้าเนี่ยเขายังว่า
เบิ่งข่อยเปิดเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวข่อยสิบอกเด้อหกกับสามสิมาบ่
3 2เดียวดีบ่า
หาโอ้หาเพิ่นถึกแล้ว
สี่
เอี่ยวหาโอ้ยเพิ่นเอาของข่อยไปกินเสย
หาสองดอก
คือแม่นจัง
มือไหม11 มากินเลย
เอ้ยเอา11มากินก่อน
โอ้ยไปใส่หาเอียวเมื่อ
8,000 ดิ
เฮ้ยสี่เอียว
กี้นะ ไปใส่หาเอียว
เจ๊เขย่าออกดีแล้ววะ
โอ้เอาสมีก็พอแล้วล่ะ8,000
8,000
โอ้เพิ่นเอาของข่อยไปกินเลย
1
16,000ตัวนี้
2 3 4
เออ
หาสองฟองเลย 16,000ก็แม่นเลย
5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 พุ่น
16,000 ป้าเพิ่นเอาสามข่อยไปกิน
ได้ซ้ำนี่ก็เอาตัวนี้
โอ้ย พี่กินแซ่บแท้
โอ้คันออก 11 ออก11บ่ได้เงินก็จังสิว่าจังไดล่ะเจ้ามือ
เสียใจใจ
ก็ลงทุนไปหลายนั่นจะได้ไหม มาหาทุนเจ้าของบ่
ลงทุนแค่7,000
โอ
หาทุนออกน้ำ
เด้อ้
ย
อย่าสุข้าง
เอา11มากินกันนะเจ๊เนาะ
เอาวะ
อย่าสุข้างลอยแอ
อ๋อ
เอาไม่รู้ ตาเนี่ยเอาติ่งเนื้อพ่อข่อยบ่ตดพำเพื่อหรอกหนึ่งสอง
เอาไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาขวดแอลกอฮอล์ไปใส่ฮะ
เรื่องบนเนาะทั้งตัว
เราก็ได้มวยถูกคู่มา
ฮะ
เสียงเป็น
พอใหญ่นาฬิกาดำไปใส่บ่ได้ โลน
หาต่ำ
ดี แทงมาถืออะไรก็เมื่อยแล้วนะ
โดนแต่คนสวย
หาเดียว
แทงมาถืออะไรก็เมื่อยแล้วล่ะ
หาสอง
มันดีบ่ค่อยออก
อ๋อตามนี้ล่ะ
ซีมันจะอยู่ซีอย่างว่าซีหาบ่
ซื้อใหม่
อยู่สี่
ไป
เนี่ยป่ะในลงอยู่
ซีอยู่อยู่บ่
ห่วย
นั่นในลงอยู่
อยู่สองตัวพอแล้ว
นึกว่าสิเปิดแล้วสั่นดอก
อยู่สองก้อนพอแล้ว ลงมาอีกนะ
ตามเนี่ย
นี่นะ มา
บ่ได้สนับเต็งซี่
หาเอียวอยู่ไหมหาเอียวหาเอียวบ่ดอกหา เสียแต่เท่านี้แหละ
หาไปนะ
ของข่อยละ
มันจะมีหรอบ่
ไม่สิเออสิเอาไปค่ากำไรบ่โดนเด็ดตาย
สี่ต่ำ
เมื่อกี้เอาไปแล้วบ่
เอาแล้ว
สามต่ำดังจะไป
ได้หก
อืม
นะหกตีไปคืนหาคือเอา
อืม
หกสามเอียว
เอาได้กันละเปิด
นิ่งไป
นิ่งละ
หกสามเอียว
สี่ต้องอยู่แล้ว ต่ำ
เอายิงเงานะหาซีเอียวดู
เอา6 3 2ก็ได้ 6 3 เดียวก็ได้
บ่ได้จับ เจบ่ได้อ้างได้ขันมาหาซีเอียวตาเนี่ย
บ่มีหรอก
หาไหมเหรอ
หาว่าหาว่าหกคือกัน
หา หาสองกอง
ห้าสองเม็ดเจ้าโดนคอยสองดอกเจ้ามาเนี่ย
สอม หมื่นหนึ่งเป็นวะ
เจ้าสองมาอีกหมื่นหนึ่ง
อืม
ว่าสิพื้นแล้วเด้
โดนคอย
สี่บ่อยู่ดีวะ
สองดอกบาทเนี่ย
จะไปลงต่ำแล้ว
เออ
ห้าแล้วก็ห้า
เออ
โอ้แล้วก็หก
สองหมื่นหนึ่ง
<laughs> มาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นหนึ่ง
แน่นอนเหรอโทษครับ
อืม
โอ้ยสอง
มาอีก
อุ้ยโอ้ย
บ่แม่เออ
มีอีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยวกันนี้แหละ
จะมือสอง
จะมือสองสอง
เจจำ
ให้เจ๊
ดอกเลย
เจสองสองคอยสองหนึ่ง
ตีนเพิ่นนี่นะ
จ่ายมาอีกหมื่นหนึ่ง
เหมือนกัน
ตีนเพิ่นนี่มากายกระเป๋าเงินก่อน
เอาหาไปซะหก คือหาหกแล้วก็แล้วแต่สิมันหมื่นหนึ่งเนาะมันซื้อไปได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อ่ะไป
ทางผลมาบัดเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
ทั้งบนสอบมาอีกหมื่นหนึ่งพอ มาเสียดอกให้ค่อย
สองดอกบ่
หนึ่งสองสามสี่
เออ
อายุมีหกเขามีหกโดนเต็มเต็ม
ไม่ ครบแล้ววะ
ครบแล้ว
เอาโอเคไป
ไปว่าซีอยู่บ่อยู่ข่อยนี่วะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
โดนหลายของมาเที่ยวเนาะหาหก
สิบ
สิบเอาโอเค ไป
สี่บ่อยู่เนาะ
เจ้าหยัง
แล้วกระดาษทิชชู่
เอาเซ็ต
งุ่มเลย
โอ้เมื่อยใจเหรอเนี่ยทางนี้ก็ได้
ติ่งเน้นๆกับพ่อเราคอย
เมื่อยบ่
เมื่อยใจ
นั่นแหละข่อยอ่านเพราะว่าเมื่อยใจแต่ก็ข่อยสิอ่ะ ข่อยเมื่อยข่อย
เคยเมื่อยเคยแล้วจ้ะ
เดี๋ยวมือหน้าจะเป็นเจ้ามือให้ดอกนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบติ่งเนื้อๆเลยนะ
โอ้บ่ถือเที่ยวกับเมื่อยเนาะ
ติ่งหาอีกก็นะผ่านมา
เจ๊แข้งดีป่ะขยับดีป่ะ
โอ้ยมื้อนี้มากินด่ะ
หกตำนี่ แข้งแต่
เดี๋ยวหก เดี๋ยวเราไปยกเดี๋ยวเราไปยัก
คือว่าเย็นใจดีนะ
เอาไปให้เจ้ายัก
อยู่ยากไป
เดี๋ยวมานี่มา
ไปหก
จะให้คอยยักบ่
หก
5,000
คือบ่ยักน้ำคือบ่มักน้ำแผ่น
หกหกสูงเนาะ
<coughs> มักต่ำบ่ ให้หาต่ำไปเลย ต้องมีหาละตัวนั้น ยังละหาใบเนาะที่คอยเอามา
อันนี้ของไผเนี่ย
นะ หาหกเอาไว้หันละไว้ให้เจ๊ของคอยหันละ
ของไผเนี่ย อีกแล้วบ่
หน่อยนะ
เอาไว้ให้เจ๊ซะ
สมมติว่ามักแดงยักเราไปตด
บ้ายักไปใส่เต็งนี่ละ
เอาเบิดเลยเอาซ้ำนั่นละเดี๋ยวมันหลายโพด
มักหกเนาะ
คอยสิงงหัว คอยจื้อบ่ได้
สามหาตั้ม สามไม่เคยออกเสียนะ
อืม
ไป
ตานี่แหละเจ้าจะสิ
นิ่งไป
ตาเนี่ยสิออก
ออกหา
หามาก่อนโมจากหายังล่ะ
5 3 3 จ้ะ
หายอีหลี
มาก่อนโมแล้ว
สี่ขอหกนะสอง11อีกเหรอ
หก
เรียบร้อย
5 4 2
ถึกเต็งหาข่อยโอ้ยข่อยลงหาซ้ำ
11อีกแล้วตัวเนี่ย
ออก11อีแหละไม่ใช่เจ๊เอาแต่11มากินข่อย
ตาย
หาสี่เอลจะมากินเบิดแล้วตัวนี้
เอาละมา
กินเบิดตัวนี้
โอ
กินเบิดรถจังไรข่อยก็ได้เต็งหาอยู่ดอก
้ ยหกกับประมาณเนาะ
เต็งเน้นๆก็พอแล้ว
เออ
ต้องเต็งได้หลาย
หาอยู่เดียว
บ่ต้องตดหลาย20,000รวมทุน
จะใส่แต่หาเอียวหาหาสองมาใส่เดี๋ยวเมื่อกี้นะ
อืมใช่หาเอียวหาซ้ำสิ
เออ
ออกหา11
หาสองมาเสียเนาะ
เอา11 หรือพ่อปานนั้นเนาะ
พอบ่
11อีกแล้ว
โอ้เต็ง11ไปนะหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยว บางทีลูกค้าก็ตายไปแล้วเขย่าแบบนี้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 ครบ
โหนะ เขย่าดีดีว่ะ มื่อนี้เกแทงบ่ถือเกแล้วป่ะเกเขย่าดีแฮง
เต็งหาอีกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อืม
เต็งหา เต็งเนื้อเน้นๆก็พอแล้ว เอาอย่างไรหนึ่งสอง
เออ
หาตั้มนี่ กับหา หาสองซ้ำนี่แหละ
สามสี่ห้า เสียงแฟดๆว่ะ
มาหาตัวนึงอยู่แล้วแหละ
เสียงแฟดๆเสียงแฟดๆ
กันนะสี่สาม
เนี่ย
อืม
สี่สามหาไปเนาะ
เนี่ย
ใส่หาสามโลดเนี่ยเอาตูดใกล้ๆกันนี่แหละ หาตัวนึงจะไม่สิมาหาอย่างไร
เสียงแฟดๆหา
นะ
ขาดเลย
เปิด
เปิด
สี่เลย
โอ้คนมาหาสามเอียวนี่
ไฟกำสีไปพนันได้เดือดร้อน
มาหาสามเอียวนี่เรียบร้อยเลยนี่
หาไม่ละหาสองก้อน ไปหาสองก้อนอีกแล้วไป
เรียบร้อยโดนคอยแล้วนะโดนระเบิดบาดนี่หาถึงหาสองโดน
เรียบร้ อย
นี่หาสอง
หาสอง
ระเบิด
อยู่พี่
ก้อนอีก
เอ้หาสอง
10,000 20,000 30,000โอ
กินเรียบกินเรียบ
เรียบร้อย 30,000หาระเบิดก็เอิน
้ย เสียหาเนี่ย คิดจะได้ยิบหนีได้ยิบหนีดี
5 2
ออกแล้ว
ว่ะ โอ้
หาสองดอกออกดีเนาะ
สองดอก
1 2
หนี
ยายเจ
3
หา
มันเอาแต่หา
4
บ่
มาเนาะเจเนาะ
หนีหาบ่อีหลี
7 8 9 10
เออมาซ้ำก่อนนะ
เออ
30,000รวมทุนนะ
เมื่อยเลยว่ะใจ
ไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อมันมีหาสองกับสองหาบ่เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
แล้วตัวใดก็ได้บ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
เอาเหรอ
แล้วตัวใดก็ได้ตัวนั้นออกมาหากับสองได้หมดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
อ่ะหามันละ 2,000
อีก
จะเมื่อยบ่
2,000
เมื่อยมันครับหมอสันเกตนี่แหละ
เมื่อยไหมคนดี
ขนาดหา ขนาดหาซื้อกันยังอะไรเงี้ย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อะไรขยาวเลยเจ๊
โอ้ตาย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 เขย่าดีโพด
แน่สิเอาหามาอีกอะ
เอา
สามตาสุดท้ายเนาะโอ้ ถือ
11 อีกแล้ว
เอาไอ้
โดนพออีกด้วยนะ
โอ้
โมเมน
เจ๊เจ๊
11
11 ก็สร้างเนาะ
โมเมนโมเมนข่อยว่าเป็นข่อยยักหาโมเมนเตี๋ยเจ้าหักจังเนาะ
อืม
ออก11กระโดนคอยคือเขาคอยเต็งหาไว้ได้สองดอกเขาจะสิยักคือเขาล่ะ
หาสองดอกอีก เอาบาท
เอา
บ่ไหวบ่ไหวไปเทตั้งบ่ถึก
เต็งหาอีกคือเขา
ไปเต้งเลยบัดนี้หามีเท่าไรให้ลงไงเบิดตัดสุดท้ายบ่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าเอ้าอย่าท่านะอีกสามตาสุดท้าย
อ๋อบ่เอา เอาให้เต็ง15,000ไป
อย่าฆ่านะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลูกขยันนะ
เสียงวิ่งนะ
ให้เต็ง15,000พอเมื่อจ่าย
เต็งหมื่นเดียวพอ มาสองดอก
สิมาจะได้มาหาสี่เอี่ยวตัวหา
หาสองตัวเก่า
บาทนี้กินเดือดเบียบนี่
หาสองหาเอียวหาสามเอา
งาน
วิ่งหามันต้องมีจังเม็ดละเอาซ้ำนั่นละ
ไป ตืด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 
สี่
เกี่ยวกับหาบ่ยัก
ตืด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 
เออคันหกนี่ยากนะมาหกนะ
นี่ตัวนี้
หกมาดู
จะพัน6,000บ่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก6,000เด้อ6,000เดี๋ยวค่อยเติมอีก2,000เป็นแปด
ตืดเอา
คันบ่
นี้ใส่
มีหารก็สิมาสอง
มาสองเนี่ย
นี่แหละนี่
บ่มาหารก็สิมาสองเท่านั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินเมื่อเรียบร้อย ได้อยากสองคนขนาดในใจ
อืมเอาเปิด
สามมา
หากับสองมาคู่กันอยู่แล้ว
662
มาหากับสอง
สามขอสี่มาหกมาแล้ว
หกมาแล้วไอ้หกมาแล
เอียว
เอี่ย้ว
ว
โอ
สามตามมาเมื่อ
เรียบ้ร้อย
6,000 เนาะ
สี่ออกมา
จ้ะ
เจ้า
สี่ออกมา
หอก็สิมาหกเนาะ
6 3 6 เอียวไหม
โอ้จะมือจ่ายหน่อยตัวนี้
ใจหน่อยมากนะเจ้ามือ
โอ้จ่ายซ้ำนั่นแหละจ่ายหลายกับเมื่อย
จ่ายเท่าไหร่ 2,000 3,000
โอ้ยหกต่ำข่อยตัวนั้น
โอ
จ่าย3,000
้
1 2 3
โอ
แต่ว่าได้ใจกำไร
้
บ่น่าทิ้งเลย
เห็น
เสีย 12,000ข่อย
หก โอ้หกบ่สูงข่อยไหม
เออ
หกว่าสูงเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองเอ้า
เออบ่น่าทิ้งเลยสวัสดีครับ
มาวางผิดเนาะวางสี่
12,000อ๋อ
จะให้มาสามตำ
หนีแล้วบ่เจ๊
ฮะ
อีกสองตาก็พอเนาะเจ๊เนาะเดี๋ยวไปธุระก่อน
ห่วย อีกสองตากูสิกินอย่างเดียวได้งาน
อย่าเล่นได้เดี๋ยวสิเสียเครื่องเบิด
ตีได้เลยนะตีสาม
อืม
ไปเก้าบ่ได้ไปเจ้าก็ไปแทง
ยัง
หนึ่งสองสามสี่
คือเก่าล่ะ
ตีสามโอเค
ฮะ
ตีสามแล้วบ่
อืม
ตีสามหรือตีสี่แล้ว
ตาเขามันสิปอกว่าละพอเหมือน
เมื่อคืนเด่นจะฮอดตีอะไรเมื่อคืนสอดแจ้งบ่
ตีสามตีสี่ทุกวันตีหาคนมาน่ะหนี
โอ้ยเอาเวลาใดไปนอนเนาะ
ให้หนีมัน
เออ
พอตีหาเลยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คนเลิกงาน
อืม ตาเนี่ยเท่าไหร่
เจ็ดแปด
8,000 8,000ใส่นี่เลย หาสองหาต่ำ
สามทำไมอีกเนาะสามทำไม
ใส่หนากวางเลย เอาหาคอยหาไปใส่ปะ
นี่เรากำลังไปแบน
หนึ่งสองสามสี่
เรากำลังแปล
บ่
สาม
อยู่
แม่นเราสามารถจะบ่ได้ลงหาเที่ย
สาม
โอ้คอยเต็งสามนี่วะ
เต็งสามกับว่าสามเลยเถอะหนึ่งสอง
ไอ้เต็งห้าเอา
อยู่เอาหาไปเป็น
สามสี่ห้า
6,000
เออเอา
ไป
คอยนึกว่าคอยลงเหรอไม่ได้ลงเอาเปิดเลย
นิ่งไว้
เปิด
เอานี่ตื้มเลย
นั่นแหละสิได้จ่ายแค่นั่นแหละ3 2อย่าง
หาสามสอง
มาขอหกมาหกสี่
โอ้ยเต็มเต็มพอดี
เรียบร้อย โอ้ยหาคอยเต็งหน่อยแต่ว่าตัน
5 4
เฮ้ยบอก
หกบ่
5
แล้ว
มาเนาะ
4 5 4
มักตอนสุดท้ายจังซี่ละ
เอา
5 4 5 4
โอ้ยบ่แทงสี่มามันจะได้ปะ
6,000ทัน
6,000ดิ
อืม
1 2 3 4 5 6
เจ้ามือบ่เสียหายแล้ว
โอ้ข่อยนึกว่าแต่ข่อยเต็งแต่ที่แรก
5,000 สี่สองดอกอันนี้ก็5,000 มาเด้อ
ข่อยไปลง
โอ้ที่สองดอก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด
จ่าย 10,000นะสี่สอง
ว่า
เก้า
ดอกนะ
คือเฮ็ดเป็นตะงงแท้นี่จ่าย
สิบ
อืม
เทื่อเดียวนึงก็เฮ็ดเป็นตะงงอยู่ใหญ่นี่
ไป 5,000
กระจายงบหนึ่งสองสาม
คันจ่ายงงว่า
25,000
ห้าหกเจ็ด
ซั่น ก็สิกินอย่างเดียวติล่ะ
25,000แบงค์500 แบงค์ 20เขาก็เอาเบิดแหละเออ
ยามจ่ายบ่งงเว้ยยามได้บัดบ่งง
อืม
แบงค์500ออกมาเป็นปึกพุ่น
เก้า สิบ
แลกมาตั้ง50,000 แบงค์500นะ
เอ็ด สอง สามสี่ห้า 16 17 18
โอ้เพิ่นเอาแบงค์
19 20 21 22 23 24 25อู้
เอาแบงค์ 500ไว้ให้
อืม
เอาแบงค์500ไว้ให้เขาเจ้าเมื่อใส่บ่วะ
โอ้ยแสบแท้
เอาตาสุดท้ายตาสุดท้าย
กินผู้เดียวจะแสบขนาด
ตาสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายใหญ่เลย
เออกินแซ่บใช่ไหม
กินผู้เดียวยังกินแสบ
หาสี่สี่ห้า
โอ
ตัว้ สี่สี่หายปะ
คนสวยนี่กินดีเนาะ
กินแซ่บแต่ว่า
เอาเมื่อไปใส่แบงค์500
กินแซ่บกินนัวใช่ปะ
เต็งสี่ละตาเนี่ย
เต็งไปโดดงานกินเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซ้ำเนี่ย เต็งเท่าไหร่เนี่ย
10,000
10,000เอาอีก10,000 20,000
เอาไว้แค่20,000
เอาก็ให้ ตาสุดท้าย
เอาอยู่เนาะ
หนึ่งตาจะไทยมันออกหกต่ำหกสูงแล้วนะ
อืม
ตาสุดท้ายหายไปเลย ลูกค้ารายใหญ่
หาเซียนมาหาอย่างวะ หาสองเอียวว้าว หาสอง หนึ่งสองเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้า ใส่หาเอียวไหมพี่ มาหาสองเอียววะ
ใช่ปะหกหนึ่งอันนี้ 61 62
จะใส่หาต่ำบ่
เออ
อย่างละสาม
เอา62มา 62มาข่อยสิใส่หาเอี่ยว
อืม อืม
หกต่ำหัวจะพันหาพันนั่นปะ
อืม เดี๋ยว
เต็งหกคนสูงแล้ว
สี่เตียงหก สี่พัน
ได้ไปเมื่อกี้แทงหมดได้มาเป็น500อืม
เอาเต็งหกมา ใส่หาสองนี่ ยาอาญาแล้วก็มีหา
หาสองเต็มแล้วได้เนี่ย
มันมีหาที่เหลือ
เอา
เต็มแล้ว
เต็มแล้วบ่
อืมกากเอา
ใส่ยาวนี่เลยหาสามสอง
อืม
เอาอันยกยากหกซองไปใช้ซองหกเจ็ด
1,000 2,000 3,000 4,000
ใช่ไหม
โอ้
ห่วย
หกใส่หาเอียว
หกสองอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาเหรอ
โอ้ยเนาะ
อืม
นี่ได้ 62ตัว
เจ้าก็ได้แต่สร้างบ่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวว่าตรงกันเนาะ
มันบ่ตรงเนาะพี่ตัวมันตรงสายตาเซลตัวนี้
อ๋อ ตาเสียว
<laughs> ตัวมันตรงพี่ตัวนี้เสียงเอาเปิด
ไป
อ่ะเปิดพระเอก
ยังไม่ได้เห็นเอียวเอียวเอียวอยู่นี่
ห้า ห้า
เอียวเอียวสองก็ได้
สองเอียว สองมาก่อนหมู่แล้ว
เอีย
หามา
เอียวมาแล้วหามา
วเอียว
หกไหมหก
หามา
โอ้
ถึกเบิดเลย
หกต่ำหกสอง
ย
ถึกเบิดถึกเบิด
อิหยังวะ
เอาแล้ว
หกสองหกตั้มหัวเต็งหกอีก
หกเอียวเขาไม่ได้ใส่บ่
หกก็สูง
เอียวแล้ว
เอ
ผู้ใดนี่หกเอียวนี่
ของใคร
อ
ปา
หกสองกับแมนหกต่ำเต็งหกกับแมน
เอาละเขาใจ
หกไป
ข่อยโดน
หนาแล้ว
แล้ว
หกสองกับเต็งหก
อันนี้ก็กิน
หกต่ำ5,000
ไม่มีหานะคะ
โอ้ยรุ่นตัวสุดท้ายมาหกเสยแหม
ไปไหนหกว่าสูง
ขอจ่ายตัวนี้เนาะ
โอ้ว่ะเพิ่นแม่นอีหลีว่ะ
หนึ่งสองสาม15,000
เสียตบท้ายตัวข่อยเนี่ย
หนึ่ง
อืมคือกันข่อยก็โดนคือกัน
อ่า
ข่อยโดนหาต่ำ
สองสามสี่ห้า
ข่อยโดนหกต่ำหาใบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป 11 12 13 14 15
ขอบคุณค่ะ
ของข่อยเต็งของเจ้าเต็งหก5,000เนาะข่อยเสีย10,000
เต็งหก4,000
ฮะ
4,000
4,000หรือ 5,000เอามา
จ้ะ 4,000 4,000
ข่อยเติมอีก1,000ตอนนั้นเนาะหนึ่ง
นับอยู่ว่ามันเป็น
4,000บ่
เลิกแล้วเด้
หนึ่ง
สี่พัน
อบาด
สองสามสี่
ถ้าบ้านกลับซอง
หนึ่งสองสามสี่
จ่ายเคลียร์เงินกันแล้วเคลียร์นะ
เอาคันว่า4,000ก็ได้
แล้วก็62
หกสองสามใบ
หก 3,000
3,000
จ้ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15หน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกหนึ่งหกสองหกตามหกสูงโอ้หกตาม
หกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15เอา
โอ้เดี๋ยวถึงแน่เลย
โอ
เออ้ถึงทุกโตเนาะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้หาใบ
มันโดนทุกตัวเลย
5,000
หกต่ำ
ไปรุ่นตัวสุดท้ายมันออกมาหกเสยวะ
ผู้เดียวกินที่นี่
โอ้ผู้รับเหมาไหมหนึ่ง
เออ
ตาย
สองสามสี่ห้า
เนี่ย ผู้รับเหมาสองคนสองฝั่งเลยนะจ่ายเพิ่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออผู้หนึ่งโดนหกต่ำ
แล้วบ้านนั้น
หนึ่งสองสามสี่
ผู้หนึ่งโดนหกสอง
มื้อนี้ได้ไปละสี่ห้าหมื่น
ห้า
จะ
พอแล้ว
หนึ่งสองสาม
มือใจหกหนึ่งพอเด้
เออ
ใจทุกคน
คนสวยก็ได้
เจ้ามือกระจาย
สี่ห้า
บ่ต่ำกว่าแสนดอกคนสวย
สรุปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
โอ้ย
ครบไป
โอ
ได้ผู้เดียวเว้ย
นี่แหละหาเงินมื้อละ
้
อ้าวมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะมื้อหน้าเนาะ
แสนนะหาจังซั่น
ไปไป